เอาวะครับ วันนี้เราจะมาพากันมาเก็บเห็ดสดๆนะครับ
เห็ดสดๆกะลาเดี๋ยวเรียกเห็ดเพาะ
อ๋อไม่ใช่เก็บเห็ดสดนะครับ เก็บเห็ด
เพาะ
เก็บเห็ดเผาะนะครับ ไม่ใช่เก็บเห็ดสดๆนะครับ เดินเหยียบหนึ่งนั่นนะ
อันนี้เสียแล้ว
อ๋อเสียแล้ว นี่กำลังเดินหาเห็ดอยู่นะครับ <laughs> ส่วน
กำลังเดินหาเห็ดอยู่
เริ่ม
ครับกองไว้แล้วครับ
อันนี้ก็เป็นเห็ดที่
กองไว้แล้วครับ
เก็บไว้แล้วกองมา กองไว้ครับเนี่ยอันนี้เยอะมากเก็บเพาะนะครับ ตัวนี้เชื้อเห็ดเยอะนะครับ ถ้าเราลงสงสัยจะมีคนมาเก็บตามเยอะ นี่ครับเห็ดเพาะ นี่ครับ เห็นว่ากิโลละ300-400นะครับ
แต่เรา
แต่นี่เรากำลังเก็บไปทำเชื้อนะครับนี่ทำเชื้อ
<laughs> ทำเชื้อใส่ท้อง
ใส่ท้อง ใส่ท้องไว้ก่อน อันนี้ฝีมือภรรยานะครับ หาเห็ดเจอ สามีมัวแต่หว่านปุ๋ยอยู่
ต่อให้สามีมันมาหามันก็บ่พ่อหาทบพ่อดอก
โอ้ลาวแล้ว
มันเสียหา
เสียยังไง
มันเสียไงนี่มันเสีย
อ๋อ
มันเก่าอ่ะคุณไม่ได้มันเก่า
ฮะ กำลังคุยหา มีอยู่ที่เดียวนะครับ ตรงนี้
หนึ่งต้นนี้มีหนึ่งนานี่มีที่เดียว
นานี้มีที่เดียวนะครับ บริเวณนี้ นาของ
นาของเกษตรจังหวัด
นาของธกส.ศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณครับที่ให้เห็ดทำมาหากินครับ